ใครที่กำลังสรรหากิจกรรมวันหยุดที่ได้โลดแล่นแบบลุยๆในพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วก็ เตรียมตัวเดินทางไปกับเที่ยวไทยใจสีเขียวกันเลย เริ่มต้นพานั่งเรือหางยาวท้าสายลม ชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน อมยิ้มกับฝูงลิงแสมที่แม้จะดูแสนสน แต่ก็น่าเอ็นดูไม่ใช่น้อย เต็มอิ่มกับบรรยากาศสองฝั่งทะเล ที่มีต้นโกงกางเป็นแนวยาวเสมือนรั้วสีเขียวจากธรรมชาติ แล่นเรือมาเรื่อยๆ จนใกล้หาดดินเลน ก็ได้เวลาเพิ่มพื้นที่สีเขียวกันแล้ว พี่ๆชาวบ้านถีบกระดานเลนพาเราไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปลูกต้นโกงกางและต้นลำพู โดยหวังว่ากล้าไม้ชายเลนน้อยๆเหล่านี้ จะเจริญเติบโต และคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ธรรมชาติต่อไป มาที่ดอนหอยหลอด พบกับหนึ่งกิจกรรมที่บรรยายไม่ได้ว่ายากหรือง่าย แต่ต้องลองลงมือทำเอง นั่นก็คือการหยอดหอยหลอด ที่ต้องอาศัยปลายนิ้วกดบนพื้นดอน ถ้าเห็นรูที่มีน้ำซึมออกมา ก็ให้รีบใช้ไม้เล็กๆ หยอดปูนขาวลงไป ชั่วอึดใจก็จะมีหอยหลอดผุดโผล่ออกมา คนเมืองกรุงที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองใหญ่ ลองเปลี่ยนองศาของชีวิต มาทำกิจกรรมลุยๆแบบนี้ รับรองว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นแน่นอนค่ะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย